สิเอาผักกะแยงใส่พี่น้อง สบายดี มาพ้อกับบ่าวน้อยสาวรุ่ง มื้อนี้สาวรุ่งจะมาแกงปลาข่อใส่เห็ดขอนพี่น้อง เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามบ่าวน้อยสาวรุ่งให้เด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ ปลาข่อหรือว่าปลาช่อนตัวเดียวพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอก 6 ขีด มีไข่พร้อมนะพี่น้อง ไข่ ไข่หั้นไข่บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง ไข่ยังน้อยอยู่ ปลาข่อ เห็ด เห็ดสาวรุ่งกะล้าง บ่ได้แกงหลายพี่น้อง แกงปลาข่อน้อยตัวเดียว ใส่น้ำยานางพี่น้อง นี่น้ำยานางสาวรุ่ง แล้วก็มีผักกะแยงพี่น้อง แล้วก็พริกสด เครื่องแกงสาวรุ่งตำไว้เรียบร้อย มีตะไคร้ มีหอมแดง มีพริกแห้งพี่น้อง อันนี้ใส่พริกแห้ง บ่ได้ใส่หลาย ใส่สามหน่วยพี่น้อง รสชาติใดตามใจมัก มักเผ็ด มักบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้สูตรสาวรุ่งเอง ไปเบิ่งกันเลย สาวรุ่งสิแกง หม้อกะฟดแล้วพี่น้อง ยานางในน้ำยานาง น้ำยานางพี่น้อง สาวรุ่งสิเอาเครื่องที่ตำไว้ลงหม้อ เครื่องที่ตำไว้เอาลงหม้อพี่น้อง ไปก็สิมาปรุง ใส่น้ำปลาแดกหรือว่าน้ำปลาร้าล่ะพี่น้อง ต่อไปก็เป็นผงชูรส น้ำยานางนะพี่น้อง เขียวๆ สิใส่เกลือหน่อยนึง เกลือหน่อยนึง ตักออกก็ได้เด้อพี่น้อง ฟองนี่ ตักออกก็ได้ สาวรุ่งก็สิเอาปลาลง ปลาประเดี๋ยวก็สุกเนาะพี่น้อง หม้อฟดเดือดแล้วพี่น้อง จะสิเอาเห็ดลง แล้วประเดี๋ยวปลามันก็สุกแล้วเนาะ มื้อนี้ นี่ใกล้สิสุกแล้วพี่น้อง ใกล้สุกแล้วปลาสาวรุ่งหั่นเด้ สิมัวหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง อายหม้อ ควันหม้อพี่น้อง สิเอาเห็ดลง เอาเห็ดลงพี่น้อง แกงแบบบ้านๆ แกงแบบบ้านเฮาแหละพี่น้อง ว่าเป็นตาแซ่บไปเฮ็ดเด้อพี่น้อง สูตรสาวรุ่ง สาวรุ่งเฮ็ดฟรีเลย บ่ว่าหยัง <laughs> อันนี้สูตรแซ่บๆ พี่น้อง ผู้ใดว่าเป็นตาแซ่บไปเฮ็ดเลย สูตรนี้แจกฟรีเนาะพี่น้องเนาะ แบบบ้านๆ ขนาดว่าแกงหน่อยเดียวเด้อพี่น้อง แกงปลาค่อน้อยตัวเดียว ปลาช่อนนะพี่น้อง อุ้ย ไข่เบิ่ง เห็ดกะสุกก็ได้พี่น้อง ปลาก็เริ่มสุกแล้ว เห็ดกะสุกแล้ว สิใส่พริกลงพี่น้อง ใส่ลูกโดดลง หอมหอมพี่น้อง เดี๋ยวสิซีมเบิ่งก่อน จางพี่น้อง จาง เติมน้ำปลาแดกก่อน เติมปลาแดกหรือว่าปลาร้าพี่น้อง สิเอาผักกะแยงใส่พี่น้อง อุ้ย หอมหอมพี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงแบบบ้านๆ เฮาเลยพี่น้องเนาะ หอมผักกะแยง ผักกะแยงยามนี้มันหอมพี่น้อง ยามแล้งมันหอมผักกะแยง ซีมมันกันอีกเด้อพี่น้องเด้อ ซีมมันอีกก่อน แซ่บแซ่บแล้วพี่น้อง เป็นอาหารง่ายๆ สบายๆ อาหารบ้านๆ เฮานะพี่น้องเนาะ ปลาค่อพี่น้อง หอมผักกะแยงเลย ถ้วยมาแล้วพี่น้อง ตักปลาได้บัดนี้นะ เอาหัวมันใส่ก่อนพี่น้อง สิตักตอนปลาก่อนจะสิตักเห็ดพี่น้อง หอมผักกะแยง นี่พี่น้อง ต้นมีไข่ นี่ไข่มันพี่น้อง หอมผักกะแยงขนาดเลย ข้าวเจ้าก็แซ่บ ข้าวเหนียวก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ บ่เห็นตอนปลาเลย เห็นแต่เห็ดเลยพี่น้องบัดนี้ แล้วแล้ว บ่ต้องเฮ็ดน้ำหลาย เฮ็ดน้ำเอาเจาะก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แกงเห็ดใส่ปลาข่อ แกงแบบบ้านๆ พี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ มากินนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ ขอบใจเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมบ่าวน้อยสาวรุ่ง มาให้กำลังใจ ขอบใจเบิดสุผู้สุคน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบใจ ขอบคุณค่ะ